สบายดีอีกรอบพี่น้อง มาฮอดแล้วได้ลูกชิ้นมาให้ไก่ทองกับแม่เพิ่นสั่งให้ใช้หนี้ให้กับซื้อโออิชิมาให้ว่าซั่น ดำไปไสละสู อ้าว นั่นผู้ใดสะเว้าอยู่เทิงเถียงน่ะ ฮะ <coughs> ว้าย ปลาพี่เปื่อย อายาย คืออาบน้ำมืดน้ำค่ำแท้ โอ้ย มาพันมาแว่น อีเห็นอีแม่ซองนั่งของหมอกอยู่เลยแว่เบิ่ง เจ้าเฮ็ดหยังอีแม่ เฮ็ดสตาร์ขวัญกล่องให้ลูกชาย ก็เลยแว่ เฮ็ดผายนำเขา แม่ก็ลงถีบสิเอาผายน่ะ 8 เส้น เฮ็ด 7 เส้นนะ หากบ่ได้ไปไล่เบิ่งดอก บ่ได้ไปไล่เบิ่งว่าสตาร์ขาดจักเส้น แล้วเฮ็ด 7 เส้นแน่ว่านะ อีแม่สิเอา 8 อ่ะ แม่ก็ลืม เพราะว่า
เจ้าคนเกิดวันเกิด
อันนี้คือกันนั่นแหละ ฮู้แต่ว่าน้องสาวว่าเกิดเดือน 2 ว่าซั่น มันเกิด บ่าวบอยเกิดปีเดียวกับปีเฮาพี่น้อง ปีมะเส็ง
ไปเฮ็ดพาสปอร์ตนะกะ
แต่นางน่ะลื่นเดือน
บ่ได้จักมื้อแต่ว่า
สบายดีเด้อทุกคน FC ทุกท่าน น้องแคทโทรหาด่วนพี่น้อง มาเอาแนวแซ่บว่าซั่น มีอะไร มีแต่ข้าวมานี่สู
โอ้ย มาแล้ว พอประกาศมาแล้วกะ ปาลูกให้เขาแล้วก็ลงห้วย
เฮ้ย อีบ่าวน่ะแชทมาหากูแล้ว เอาอยู่บ่กบเจ๊ว่าซั่น บ่ว่ะ อ่ะเฮ้ย กบคือโตใหญ่แท้เฮ้ย
กบพ่อบักไก่แต่คนแรก
โอ้ บักพ่อบักไก่คือบ่ลงไปเยี่ยงกะปูคายแน่เฮ้ย คือว่าเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่ป่วยกับป่วย กูบ่อยากเว้า ป่วยบ่ฮู้สาเหตุ เที่ยวไปหาแต่หมอ หมอก็เสียอยู่คุมื้อ มึงเอาหน่อไม้ในใส่แกงนะ
โอ้ย ก็ไปหาแหละเฮ้ย
มึงน่ะไปหาน่ะ ไผเอาบักไก่ซะ
อยู่นำพ่อมัน
เออ
ได้ ได้
ฮะ
บ่มันก้มนะ ข่อยบ่ได้ใจปานนั้น
<laughs> มีแต่ว่านี่แหละ มีแต่ว่าเอาหัวใส่กล้อง เพิ่นเอาไปห้องหัวนะ เพราะว่าเฮาน่ะเฮ็ดเอา FC ก็ได้ มา มา นุ่งส่งลูกหล่ะ เออ สิ นั่นแหละ บ่อวยไปหา บ่อวยไปหาได้ส่งบ่ใช่นะ
ข่อยบ่ได้ใจปานบ่ว่าได้ลาวอ่ะ อันเครื่องมือเขาเจ้าบ่ว่าหยังติเนาะ เจ้าแคทเขาเจ้าก็บ่ว่าดอกว่ะ
พี่น้อง ล่าสุดพอดีแท็กน่ะป่วยฮู้สาเหตุ <laughs> พ่อไก่ทองยังว่าป่วยบ่ฮู้สาเหตุ
พาเราไปนั่นเด้อ หมากบัวมัน
หน้าเพิ่นจนซีดดำ
ผิด เห็นว่าหมากบัว หมากบัวมันก็เป็นพิษคือกันเด้อ
ขี้พอ 20 เทื่อน่ะ ขี้น่ะ
มื้อเช้านี่ก็ขึ้นไปหาหลังหากไหลเสี่ยวหาส้มให้กิน
จะแม่นหน้าจนซีด กูเบิ่ง กูเบิ่งน่ะหน้าจนซีด โอ้ย กูตายสิได้ผัวใหม่แล้วเนาะว่ะ พออันชวนไปหาหมอบ่ยอมไป ใส่ให้ทอนส่งนะ สั่งเด้
ว่าคันบ่ไหวอีหลีก็บอกได้ เออ บิ่งว่าสิไปขุดขุมผัง เอาให้มัน
ดูพี่น้อง
หันเด้
เออ ขุดขุมพังแบบมันเบื่อเห็ดนะ
เออ
เบื่อเห็ด
อันเพิ่นละว่า อู้
อันป้าน่ะก็เห็นอยู่ว่าต้นหมากบวบก็บ่เห็นเว้าเนาะ สบายดีพี่น้อง
พัดน้องเคยถาม เพราะว่าเจ้าฮู้แต่ป้าเอาบวบขม ฮู้แล้ว ป้าเอาไปนึ่งให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่กินกะขม เพราะว่า
แม่นเนาะ ป้าสม
สิว่าได้สะพี่นางล่านะกะ
ก็คือบ่เห็นว่าไหนเรากินแล้วก็บ่เห็นเป็นหยังจ้ะ
กินละเนาะ มันขม เขาเจ้าก็อยากกิน เพิ่นผัดฮู้มันขม ผัดยังสด
ไอ้ผู้ผัดกินเต็มมาก
อ่ะ กูเบิ่งหน้าเพิ่นน่ะ หน้าเพิ่นซีด ขี้นั่น
สมแม่เสี่ยวหาสมมะขามให้อันน่ะให้กินเลย หน้าออกมันแห้ง อยากได้ลงเกี่ยวเขาน้ำเขาอีก เดี๋ยวว่าจะได้เกิดเป็นเพนน่ะ
มันบ่ว่าเอา 10 เทื่อนะ ขี้นะ มาเที่ยงนะก็ประมาณห้าเทื่อ อันปะถาเอากูในเฮือนอีว่า กูอยู่นำลูกเขานะก็เทื่อหนึ่ง คราวเดียวนะ ขี้แล้วแล้วก็ออกมา ออกมาเที่ยงนะ อีว่านะก็จักเป็นหยัง เป็นวินเป็นเวียงหน้ามืดก็ กูก็เอาลูกให้เขา ก็ไปแล้วนะ ประมาณชั่วโมงกว่าเคยไปนะ ไปหาหมอสองบ่พ้อ ไปหาหมอเดือนต่อ จะว่าเฮิงนะ
อันหมอปู่ จากมื้อนี้ลาวบ่อยู่ หากลาวมาแล้วแหละ หาก
สัมพ่อกูว่าสู้จังเฮิง พอใจอยากขาดพุ่นเลยเนาะว่าซั่น ห่วย
มันก็มีหวาน มันคือบ่ต้มกิน
บ่แล้วหากว่าพื้นว่า ปู่ลาวบ่อยู่ มื้อนี้วันพุธ ลาวพาเมียลาวไปฟอกไต
บ่ หาว่ามันก็มีหวานอยู่ มันคือบ่ต้มกิน
จักแล้ว แล้วเป็นอะไรมาผัด เพื่อสิโทรหาเอื้อน้องไปอยู่ให้เนาะ โอ้ย ลางคนขาบ่ว่างได้ซะ ยามเวียกยามงานซ้ำคือมื้อนั่นก็โทรหาเอาพี่น้องอยู่นาพองผมมาอยู่นำ
เออ บิ่งว่าอีเหย้านั่น กูไปไล่เอางัว งัวกูออกคอก กูฮ้องหาว่า ไผเป็นหยังไปหาหมอนะ เฮานี่แหละเป็นวิ่งเป็นเวียน อันหางหนามัน อัน <coughs> ตามันตุ๊บตู่ ใช่ไหม มันผิดกรรมบ่ เออ บิ่งว่า กูก็บ่ได้ถาม
ก็แม่นอยู่
เอาไปต้มแล้วห่มมันกว้าง กูหันหม้อเดียวไง
ก็แม่นอยู่ หวานเขากินกำเย็นนะเฮ้ย
โอ้
มันผัดกินทุกอย่างเลย บ่ได้คลำ
เขาบ่ให้กะลำหยัง อันอยู่กำเย็นน่ะ ควายดำควายดอน ลาบซี้นลาบไข่ อิหยังกินอยู่ในตะลึงฮัลโหล
เฮาผัดขี้ข้าวจี่
ไปเห็นอีกอนอยู่อันบักกอก กลางมุ้งอยู่ หวีผมเยียงแหวนทาแป้งทาครีม
จี่ข้าวจี่
ย่างลงไปซักผ้า อันอ้อมลูกอยู่พุ้น พายทงหน้าพุ้น
กบกับข้างลายก็กินบ่ได้ ไก่ดำก็ต้องดำเบิดตีนเบิดหยัง
ไก่ดำกันบ่แม่นสิไปกินเครื่องในนั่น
เออ กินข้างในก็บ่ได้ อันนี้นั่นเขาฟาดเลย ก็เขาก็เชื่ออยู่ว่าบาด เออ เฮาก็บ่ได้ว่าว่าบ่ดี
โอ้ เฮาก็เชื่ออยู่ เฮาหัก
เอานะแม่จีนนี่ลูก ให้อีแคทแกะให้นะแม่จีนนี่
เอาเงินให้สาวแท็กนะแม่ บ่ทันมีเงินให้สาวแท็กอยู่
บ่ เฒ่าบ่เอาดอก 12,000 ทางค่านี้ เฒ่าบ่เอาดอก คะแนนบอกเลขเฒ่า เอฟซีบอกว่าเด้ มันบอกเลขกบๆ อยู่มื้อเช้านี่ เอฟซีว่า ซื้อเด้อว่าซั่น เลขกบนะ บ่กบแนวใด กบกินกบกินกบ
ห้วย ออกมาฮอดแม่ใหญ่ เพราะว่ามึงแว่ฮ้านอันอ้ายอยู่ ห้วย เฮาบ่ได้แว่แล้ว ไปเซ็นเขาไว้ว่าซั่น
โอ้ โอ้ โห ปาด เออ โอ้ ว้าว
สบายดีป้าลุงแหละ
หันมาลูกหล่ะ หันมา อันนี้ อันนี้ป้าลุงไว้
บักหล่ามันคนเก่งได้
เออ อันน้องเขยกับฟ้าวขี่รถจักรมา มาฮ้องหากู กูเพิ่นเอานมให้บักน้อยๆ กิน กูเลยบ่ได้ปากเนาะ เจ้าเฮ็ดหยังเฮ้ย อย่าปาก อีเขียวสิตื่นมาแล้ว ตื่นอีหลี ตื่นเสียงลุง
เออ ไปแต่เขาสองผัวเมีย
เออ ปาเบิดซองนำกูนั่น กูก็บ่จักสิเอานมให้น้องกิน บ่จักสิมากวยเอื้อย
เออ อันคล้ายแต่มันหลับอีเขียว
นะ มันหลับ พ่อมันกวยหลับ ลุงก็เข้าห้องน้ำ เสียงเขาเลิ่งเคิ่งเข่ง ผัดออกมา ผัดออกบ่ได้ หลอกตัวเองบาดนี้
มันหลอก
อันลุงน่ะก็ได้
อันน่ะ อันเนี้ย อันทางนอกมันหลอก จังว่าแม่ใหญ่เรียบขึ้นตั้งแต่อันสิ้นเดือนก่อนๆ นั่นเด้ โอ้ย เพิ่นว่า เข้าห้องน้ำเพิ่นออกบ่ได้ แม่ใหญ่มีมาหลอกประตูทางนอก เพิ่นว่า
เจ้าประเทศยังเคยหมายคนออกห้องน้ำบ่ได้ มาขายให้นายแม่ เพราะว่า ขี้แล้วแล้วก็ฟ้าวออกมา ออกมาก็ประมาณห้าเทื่ออีก เข้าห้องน้ำนะ
โอ้ย บักแนวแพนด้าเฮ็ดของบักหลาบ่ลูกบ่
ลาวมาแล้วบ่จอง
เนาะลูกเนาะฮะ
วันพุธ
โอ้ย ลาวก็มาแล้ว
ลาวมาแล้ว
ไปฟอกอยู่สวรรค์นี่ หมอน่ะพาเมียไปฟอกไตอยู่สวรรค์ ก็สว่าสิบ่พอ ไปอีกบ้านหนึ่ง ไปฟอก
บักฮะ พอบักห้ำไปนั่น เอามีซักให้
เออ หมอน่ะอยู่ สงสัยหมอน่ะบ่อยู่ซะ จังว่าเขาไปหาหมอเดือนต่อ
โอ้ย ของหมอกับหมอผู้บ่าวเนาะ
ก็สิเฮิงนะ ได้ทั้งติ๊บข้าวสองติ๊บดำ ได้เผอสองถุง อุ้ย แต่หนาวสุเอ้ย ใจแม่นสาด
บอกไปซื้อติ๊บข้าว
<laughs> ซื้อติ๊บข้าวอยู่หม่องซักยาบ่แล้วหมอเดือนพุ้น หน่วยละ 120 เฮ้ย แบบของมึง 110 หั่นเด้ แล้วก็ตัวนั้นน่ะ 160
โอ้ย เจออนละโหลดให้
ตัวนี้นี่
ออกคลิปโหลด
ออกคลิปแล้วแหละเจออนเลย
เจออนละโหลดให้ อันนี้เราก็อยากให้อีแม่ขึ้นไปหาลาวอยู่
เข้ามาแล้วก็
คันบ่แม่นยายนะบ่ได้ให้ได้
โอ้ย สิไปต่อนำนางเนาะค่ะ ประจำนางเอ้ย ให้เอื้อย 100 บ่ได้บ่ สิว่านี่
ได้
100 นะนางบ่ได้ ค่าส่งมันแพงแล้วนางว่าคู่มื้อนี่
โอ้ย เจ๊คนงามเอ้ย 100 นี่เด้ ห้องบักหลาลูก นี่นี่นี่ห้องบักหลานี่ บ่กินตัวนั้นน่ะ
ของแพงถิ่ม
โอ้
โอ้ย กินแน่ลูกชิ้นนะ
น่ะแม่ดำกินน้ำแน่ลูก
ไม้ก็บ่หักออก
แม่บ่ห้ามอยู่กับแม่ดำนะ แม่ดำให้บ่ลูก ฮะ คุ้มให้พ่อเมื่อส่งมาให้ไอ้เบิ้ล
<coughs> เอาเมื่อ
ส่งเบิ้ล ส่งเบิ้ล
ขายให้หยังบัดนี้
ส่งบ้าน บ้านส่ง ส่ง
ลุงเสี่ยวก็หิ้วอันปลาข่อถุงหนึ่งกับแกงไก่ มาส่งให้น้องเขย
แล้ววิ่งไหนสิไปเอาอันปลาให้น้อง เอาไปให้เสี่ยวเบิดแล้วเฮ้ย
<laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย เฮ้ย โตบักใหญ่เลย ส่ำแขนบักไก่ แขนโป้งมันนี่
โตคืออยู่ ลาวว่าถ้าเอาปลาเด้อ อันแคทจังเมือ
กูมาไขเบิ่งหม้อ ปะโถ โตใหญ่แท้กูว่า สิไปหาบักบวบมาไว้แกงใส่ก่อน โตบักใหญ่นะเฮ้ย
มาแล้วเอ้ยวิ่ง ต้องย่างเปล่าว่า เอาให้เสี่ยวมาแล้วเฮ้ย
ตาอยากหัวเฮ้ย เสี่ยวบ่อยู่กินข้าวนำ เสี่ยวท้องเสีย ไปเกี่ยวข้าวก็ได้เคิ่งมื้อ ไปซ่อยลุงเสี่ยวก็ได้ จะแม่นสาด นานถิ่มเบิด โอ้ย คันบ่กินแล้วก็อย่าถิ่มติ
อิ่มเลย เบิดสองลูก
มา มา ตักมา สิเมือละ มืดละ
น่าใช่แนวใส่นะ
ห่วย บ่ได้ลบลงไปเอาแล้ว ของกูอีแคทโทอยู่ในฮ้านสีเขียวนี่ ไผไปสิฮู้ว่าแกงหน่อหมอกหน่อไม้ ของว่าสิเอาลูกชิ้นกันมาหมักไก่
แกงหน่อไม้ให้แม่เคิ่งหม้อนั่น แม่น้องเทนบ่อยาก
อ้าว
อันนั้นแล้ว
ป้า มันบ่อยากติเฮ้ย ปู๊ อย่าบอกนะสิวิญญาณนะเฮ้ย มึงได้บักบวบมาใส่ซั่นน่ะนะ
ได้บักบวบมาแต่ห้วย
บ่ ก็เลยไปเอาบักบวบขมอีก
เอาบวบขมได้ หักหลังหักหลายแล้วก็โทรมาบอกพ่อ บอกห้ามอย่าให้อีแม่เฮ็ดกินเด้อว่ามา
เออ
กูวิ่งลงตลาดตั้งแต่กูมาพุ้น
<coughs> ไปบอก เฮ้ย สมมุติไปหาหมอ ไปหาหมอ ไปบอกหมอว่ากินบักบวบขมแล้วมันจั่งเป็น หมอสิว่าแนวใดเนาะ
เออ ก็บอกเขาจะตามเฮากินหั่นแหละเฮ้ย เพราะเฮาบ่ได้กิน
เมือสิชวนเธอไปก่อน เจ้าหน่อยไปสิเที่ยวขี้เบิดคืนนะเฮ้ย โอ้ย ตายได้ ทั้งขี้ทั้งฮาก
เมื่อยเด้อเที่ยวถ่าย แกงใส่กบกับปลา
บ่เมื่อยได้ หน้าจนซีด ปากจนตายมาเหลินอยู่
ว่าเสี่ยวจะขุดคุ้มพังเถอะ
มีแต่หน่อไม้อันไปป่าได้
เฮ้ย หน่อไม้มีบ่เฮ้ย บ่ต้องเอาหลายปานใดเด้อ
จักแล้วหาลงไปนะนี่ แล้วก็ขวมไปนั่งมาเอื้อยเสี่ยว จ้างคนเกี่ยวข้าว
ได้จักคนเฮ้ย
คือสิประมาณห้าเทิงนางนี่แหละ
มันบ่สุกหลายบ่หรือจั่งใด
หลาย
หากเอาส่ำนั้น
พอบ่
เออ เออ <coughs> สิเมือแล้วเด้อบาดนี้เด้อ เฒ่าสิเมือแล้วได้
เมือพาเฒ่าแทกไปหาหมอ
ตา โอ้โห
เฒ่าสิเมือพาแทกไปหาหมอ
หมาเลยคนน่ะนี่สู <laughs> ช่างเด้อ คันแข้ว เมือก่อนพี่น้องเอ้ย มืดพอดี
แม่ใหญ่ดำนะให้บัก ฮะ
แม่ตกซ้ำ
ตกกระซัง